สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะมาเล่าเกี่ยวกับแอปธนาคารนะคะ ของใครที่เข้าใช้งานแล้วแอปขึ้นแจ้งเตือนว่าให้เราปิดการถ่ายหน้าจอ ให้ปิดการบันทึกหน้าจอนะคะ ทั้งที่เราไม่ได้บันทึกอะไรเลยนะคะ ไปถามกับแบงค์แล้วแบงค์ก็แก้ไขให้ไม่ได้ค่ะ แบงค์เขาบอกว่ามือถือเรามีปัญหาให้ไปติดต่อที่ศูนย์ ของมือถือยี่ห้อที่เราใช้งานอยู่นะคะ อาการนี้ที่ขึ้นแจ้งเตือนแบบนั้น มือถือไม่ได้มีปัญหาแอปก็ไม่ได้มีปัญหาด้วย ปัญหาเกิดจากแอปที่เราดาวน์โหลดเข้าไปนะคะ แอปที่ไม่ปลอดภัยก็จะไปบล็อกกับแอปธนาคารทำให้แอปธนาคารเข้าใช้งานไม่ได้นะคะ ถ้าใครเจออาการนี้นะ ให้เช็คก่อนว่าก่อนที่เราจะโหลดแอปเข้าไปล่าสุดเนี่ย เราเข้าใช้งานได้ตามปกติ แอปไหนที่โหลดเข้ามาล่าสุดแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วแอปธนาคารใช้งานไม่ได้ ให้ถอนแอปนั้นออกนะคะ เพราะส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นแบบนี้คือไม่ใช่มือถือไม่รองรับนะ มือถือรุ่นใหม่เลยนะคะ แต่เราไปโหลดแอปที่ไม่ปลอดภัยใส่เข้าไป แอป กล้องต่างๆ แอปที่หยกถอดออกไปเมื่อกี้เหมือนเป็นแอป photo อะไรสักอย่างหนึ่งหยกก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ มีแอป photo แอปไฟฉาย ซึ่งว่าแอปเหล่านี้ มีมากับตัวเครื่องอยู่แล้ว เราไม่ต้องโหลดเพิ่มเลยนะคะ แอปที่มากับตัวเครื่องนะคะ เป็นแอปที่ใช้ได้ดีมากเลยแล้วไม่มีโฆษณา แอปไหนที่เราโหลดมาแล้วติดโฆษณาแจ้งเตือนนะคะ คือแอปที่ไม่ปลอดภัยก็จะอยู่ในแอปที่เราโหลดมา ถ้าเราไม่รู้ว่าเกิดจากแอปไหนจะถอนแอปไหนดี เพราะว่าโหลดเยอะมาก ให้เข้าไปดูในตั้งค่าตัวเครื่องเลยว่าแอปไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้งาน ให้ทำการถอนออกนะคะ หลังจากนั้นปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่แอปก็จะเข้าใช้งานได้ตามปกติค่ะ แต่อย่าลืมนะคะแอปที่มากับระบบเราถอนไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เป็นแอปที่มากับระบบเขาไม่ให้ขึ้นให้ถอน แต่ถ้าเป็นแอปที่เราดาวน์โหลดเองถอนได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เราใช้งานก็จะมีแอปอะไรพวกแอป โซเชียลมีเดียต่างๆ พวกนั้นไม่มีปัญหาค่ะ ที่มีปัญหาคือ แอปที่ไม่รู้จัก นะคะ ให้ถอนออกค่ะ ใครที่เจอเคสนี้นะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ